แน่เลยครับ อันดับนี้ห่างกัน สี่
สามสิบกว่าหลายิงเลยครับ กดไม่ลงครับสูงไปหน่อยครับ
จังหวะนี้ยัดด้วย
อันดับอาจจะห่างกันนิดนึงแต่ว่าแต้มนี้ไม่ห่างกันเยอะนะครับทั้งสองทีมสี่สิบกับสี่สิบสามคะแนนโยกสวย เปิดไปเสาสองมาหม่งเต็มหัวโอ้โหขึ้นนำไปเลยครับราชบุรีมิตรผลเปิดจังหวะนี้ดีจริงๆนะครับแล้วตัวเติมมาจากเสาสองนี่ไม่มีใครมาครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับ หนึ่งศูนย์ครับราชบุรีครับ เปิดเกมจังหวะทิ้งบอลมาด้านขวานะครับศิลาศิลาเด็กคล่องอยู่แล้วครับพยายามจี้เจษฎากรให้ใกล้แล้วเปิดย้อนไปโอ้โหลูกนี้ครับ เต็มศีรษะเลยครับ ดูครับไม่ทันครับ จังหวะ วิ่งมาประกบของวสันต์ฮุมเศษนะครับ
เปิดมาให้กับอาริดาเน่แต่งเข้าซ้ายไม่ได้ยิงแล้วครับบอลแรกไกลตัวไปหน่อยยกเข้าขวาทีหนึ่งคืนมาตรงนี้จับแล้วก็ปั่นโค้งโอ้โหโค้งไม่พอครับพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์
โอ้โหจังหวะยิงครั้งแรกของมาร์กกราสครับ เดียร
ครับแอนดูคิออก พลิกแล้วเฮเบอร์เดฟเนสอีกทีหนึ่ง คลึงหลบมาลองซัดด้วยซ้ายโอ้โหไม่ตรงนะครับ
จังหวะนี้พลิกหนีตัวประกบได้ครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
เซฟสกี้อาริดาเน่นี่ก็สามแนวรุกต่างชาติเหมือนกันให้มาดีลูกนี้จะกระดกเข้ามาหน้าประตู ยังติดครับเคาะคืนกลับไปทีหนึ่งยิงเอาติดเซฟ เอาฟาวสิครับ
อินพารานะครับแต่คืนกลับมา โอ้โหยิง
กันเองเก็บได้เกงกีไปแล้วครับเกงกีนางาสโตะยังไงดีตบเข้ากลางมาเฮอร์เบอร์ตี้เพนเนสโยกเข้าซ้ายแปะ โอ้โหชนเสาเอ้าไปติดกันเองโอ้ยเกือบไป
ของราชบุรีครับดูครับ เกงกีไหลมาและล็อกยิงเบาๆครับ
โอ้โห
โอ้โห
เปิดซ้ายเข้ามาหน้าประตูมงได้เก่งกีอีกแล้วโอ้โห เข้าหน้าต่างเลยครับ
เกือบบวกประตูที่สองครับ
ครับอัธวิทย์ซ้ายมาอีกแล้วใหญ่นินวงให้มาข้างหน้าเอาละครับเกงกีข้างในมีเกงกีกระชากไปทีนึงก่อนเปิดมาหน้าประตูแม่โดนหม่งสมัยได้ไปเสาสองสามลูกนี้โอ้โห ติดเซฟไป
เดสดูครับ จังหวะขึ้นเกมทางกราบซ้ายนะครับ เกงกิกระชากเปิดแล้วโอ้โหดูครับ ศิวกรสกัดไม่ดีเข้าทางโอ้โห แม่ยิงวางเท้าดีครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
ขวางมามีพื้นที่ว่างเยอะเลยครับศิลาซัดลูกนี้ลงพื้น ตะปบไว้ได้ครับมานาริศ ใจคือยิงก็ได้หรืออากาศจะเปิดก็ได้โอ้ลูกนี้ยิงนะครับโอ้ชกทิ้งมาซ้ำอีกทีหนึ่งติดขาอีกโอ้โหสองศูนย์ไม่ได้ครับเก็บบอลไม่ได้ แม่วันเดอร์ลุยจะแตะอ้อมโดนดักเอาไว้
ดูลูกยิงของเฮเบอร์ตี้ครับนี่ครับคุณสุริยะเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ แม่จะยิงหรือจะเปิดเลยแกยิงครับดูครับบอลสายแล้วต้องทุบเลยครับสุดท้ายเข้าทางมาได้หลุยส์ครับ
ครับ
ก็ไป เรียกว่าหาประสบการณ์พักใหญ่เลยครับ
อุ้ยได้ยิงเหมือนกันครับโอ้โหแต่ว่าโดนทุบทิ้งออก
นี่ถือว่าเป็นเกมที่เปิดหน้าแรกกันเลยนะครับดูครับ ยิงลูกนี้ทาเชฟกี้ครับ
โดนเข้าไปพัวพันโดยเกงกิ อันนั้นยังไงดี เคาะคืนกลับมาบดินทร์ครับเลี้ยงตัดเข้าในยิงเลยครับโอ้โหต้องล้มตัวปัดครับลูกนี้มันเซฟยากครับบอลเด้งพื้นก่อน
โอ้โหดูครับจังหวะนี้ปฏิกิริยามีประตูนะครับ
เปิดเจอมุมเข้ามาเลยครับบางกอกกลาสมงได้แม่ก็ยังไปติดมือผู้รักษาประตูอยู่ดีมงไม่แรงเท่าไหร่น่าเสียดายครับแมทธิวสมิธ อุสันแม่ไม่เปิดครับโดนขวางไว้โดย เปิดกลับมาหน้าประตูตวัดยิงกันโอ้โห ฮาวอลเล่อย่างงามเลยครับสูงไปหน่อยครับโอคุโบะ
จังหวะนี้ครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับแม่ เห็นว่าวันนี้ Ratchaburi MItrphol ครับเฉือนชนะบางกอกกลาส เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับก็ Ratchaburi MItrphol FC นะครับได้ประตูตั้งแต่นาทีที่สิบเอ็ดนะครับจากลูกมงของเกงกินากาซาโตะนะครับก็เป็น ประตูเดียวครับในเกมนี้ครับให้ Ratchaburi MItrphol FC เก็บสามคะแนนนะครับบวกเพิ่มเป็นสี่สิบสามคะแนนจากการลงสนามยี่สิบสี่นัดนะครับ
ครับ
เท่ากับบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ
ขึ้นกลุ่มหัวแถวเลยนะครับตอนนี้ทางด้าน Ratchaburi MItrphol ผลงานในบ้านนี่ต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆครับ
ครับก็เป็นชัยชนะนัดที่เจ็ดติดต่อกันนะครับในการเล่นในบ้านของ Ratchaburi MItrphol FC ขณะที่บางกอกกลาสครับพวกเขาก็ ยังไม่สามารถ